เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็อยู่กับกาชา Burn The Witch นะครับ BTW ในรูปแบบของว่ายน้ำนะครับ ซึ่งเขาก็มาสักพักหนึ่งแล้วนะ 2-3 วันแล้ว แต่ว่าผม ไม่ว่างนะ คือไอ้ประเด็นคืองานของผมอะ ช่วงสิ้นเดือนเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะไม่ว่างครับ แล้ว มันเป็นสิ้นเดือนที่ตรงเสาร์อาทิตย์พอดีครับ มันก็เลยแบบโอ้โหงานล้นเลยครับ ไม่ว่างเลยนะ วันนี้ก็ว่างแล้วก็มาสักหน่อยนะ กาชาก็จะมา เป็น 3 ตัวนะครับ 3 ตัวใหม่ครับ นินนี่ โนเอล แล้วก็เมซี่นะครับ มาตั้งแต่วันที่ 31 เดือน 8 ถึงวันที่ 17 เดือน 9 เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ 3 ตัวใหม่มาทั้งหมด 3 ตัว แล้วต้องบอกเลยว่าเทศกาล Burn The Witch นะครับ BTW อันเนี้ย มันเป็นตัวที่แบบ อารมณ์คล้ายๆตัวครบรอบอะคือถ้ามันมาปุ๊บมันจะดูดี แล้วมันจะติดแบบ top ยาวๆอะยาวๆเลยครับ ติด top แบบยาวๆเลย ไม่ลงง่ายครับ เดี๋ยว 3 ตัวหน้าตู้เดี๋ยวไว้ทีหลังนะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวไอ้ร่วมตู้ก่อน rate นะครับ rate 6%ไม่มีหลุด rate ครับ จุดเทียนเวียนวนกันอยู่ในนั้นเลยทีเดียวเฉียว 25 step แล้วก็ 51 step นะครับ step ที่ 50 จะได้ตัวเลือกอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ step 25 เลือกตัวใหม่ 3 ตัวได้เลย ตัวไหนอยากเลือกตัวไหนเลือกได้เลยครับ แล้วก็ตัวร่วมตู้ล้วนแต่เป็นบันดวิดทั้งหมดนะครับ บันดวิดทั้งหมดเลย ก็จะมี โนเอลตัวเก่านะครับ แล้วก็นินนี่ตัวเก่า อันนี้ 2 ตัวนี้จะมาคู่กันนะครับ ปัจจุบันก็พอเล่นได้นะ ก็ไม่ได้แย่เกิน แล้วก็มี ability ที่อาจจะไม่ได้ใช้ แล้วก็หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ ก็คือบล็อกการโจมตีสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้ ต่อไปเป็นนินนี่คริสต์มาสครับ กับโนเอลคริสต์มาส 2 ตัวนี้เป็นตัว drop นะครับ แล้วก็ แรงอยู่ระดับกลางๆนะ แรงประมาณฮิต2ประมาณนั้นนะครับบรูโน่นะครับบรูโน่ม่วงจากเทศกาลล่มตัวนี้ก็ถือว่าแรงอยู่ครับ แต่ก็คงไม่ได้ติดระดับ meta นะตอนนี้นะ meta ตอนนี้ก็จะเป็นแบบตัวที่มันแรงเวอร์วังเลยนะครับ เมซี่ก็เหมือนกันครับ ก็แรงพอๆกับบรูโน่เลยเหมือนกัน ทางด้านของ บันโก้แอนโอซูชิอันนี้ก็จะมากาชาพร้อมกันกับเมซี่ฟ้าแล้วก็บรูโน่ม่วงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว drop 3ครับ น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำมีไม้ตายแรง แล้วก็นินนี่กับโนเอลครับ อันนี้ เทศกาลฮาโลวีน 2 ตัวนี้มาคู่กันนะครับ นินนี่เป็นตัวเก็บเกรดแล้วแรงเวอร์ครับ โนเอลก็เป็นตัวธรรมดาที่ไม่ได้เก็บเกรดแต่ว่ามีไม้ตายที่แรงนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมา 3 ตัวหน้าตู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ไปดูกันเลย ปึ๊บ ตัวแรกนะครับนินนี่นะตัวนี้โจมตีใกล้ มีสถานะช็อต โอเค ถ้า 2 เป็นซูเปอร์โจมตีแรง มี EX ด้วยนะครับ EX Mode EX เป็นเหมือน skill เหรอ EX Strong 12 Recharge อ๋อ มี EX ของด้าน EX Skill ด้วย EX Link นะฮะ โอเค มาในรูปแบบสีแดงครับไร้สังกัดสังหารอรันคาพัสครับ เป็นสาย SP 934 โจมตีใกล้นะครับ ไม้ตายติดช็อตนะครับ แล้วก็ EX นะครับ เป็นเหมือน skill หนึ่งนะครับ แล้วก็ cool time 60 วิ ลิงก์ความเสียหายแรง 30% นะครับ passive หลบฉุกเฉินบวก1ขอบเขตแรง 20 แล้วก็ธุรกาศสีแดงไว้ลิงก์ข้างนอกได้นะครับ ทางด้านของ EX Skill ว้าว มี 2 ลิงก์เลยนะครับ โอ้โห แล้วตัวนี้มันก็จะได้ลิงก์3ลิงก์นะทุกคน มันจะได้ลิงก์ความเสียหายแรง 30 ลิงก์ EX ลด cool time 12 แล้วก็ลิงก์ไม้ตายอีก 30 ครับ เป็นโคตรลิงก์ตัวโคตรลิงก์ ลิงก์ที่โคตรดีอ่ะโอ้โหแสดงว่า ability อาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่มั้ง เดี๋ยวต้องลองดูนะ แต่ว่าคือมันเป็นตัวที่ลิงก์ที่โคตรดีอ่ะ ลิงก์ไปทางความเสียหายแรงนะ แต่ก็ เราต้องมี5/5นะครับ EX skill มันถึงจะทำงานสูงสุดนะครับใช่ไหม ลด cool time แรง 12 แบบ max อันนี้ก็คือเต็มสูงสุด แล้วก็ความเสียหายไม่ตาย 30% แบบ max อันนี้ก็คือเต็มสูงสุดเหมือนกัน ก็จะได้ลด cool time แรง ความเสียหายไม่ตาย แล้วก็ความเสียหายแรงด้วยนะครับ ในลิงก์นะจะได้ 3 ลิงก์ในหนึ่งเดียว โคตรดี ability นะครับ ความเสียหายแรง 55 ครับ ฮิตแรงบวก 3 ไม่ตาย 50 ฮิตไม่ตายบวก 1 ไม่ตายแรง 150 นะครับ ติดสถานะบวก 5 วิครับ ติดช็อตบวกไปอีก 50 นะครับอารันคาติดสถานะได้ง่ายขึ้น มีลดค่าป้องกันครับ มีไม่ติดแข็ง 200%ครับ เลือดเต็มแรงขึ้น 30 พลังกดวิญญาณบวก 80 เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ มีทีมปาร์ตี้ skill แรง 20 ครับ เดี๋ยวขอคิดความแรงแบบดิบก่อนนะ 30 3อ่ะ300 300 บวก55 355 บวก 50 405 405 บวก 30 435 บวก 8 515 535 535 565 โอ้โห แรงประมาณ 565% นะครับ แล้วก็ มีไม้ตายแรงขึ้นอีก 30 ไม้ตายก็จะแรงอยู่ 180 ไม้ตายแรงมากครับ แล้วตัวเองก็แรงมากด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปลองเล่นกันเลย นินนี่แดง มาช้าแต่มานะเนี่ย โอเค ชึบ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 โอ้โจมตีสวยนะ การโจมตีค่อนข้างสวยนะครับ มี ability เลือดเต็มด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหลบมอนแป๊บหนึ่ง EX ก่อนเลย ชึบเป็นเหมือน skill หนึ่งโอ้ไกลครับ เป็น skill ผลักที่ค่อนข้างไกลคล้ายๆยิง beam อะจะว่าผลักก็ยังไงอยู่เพราะว่ามันไปเร็วอยู่นะ skill หนึ่งด้านหน้า skill สองก็ด้านหน้ากว้าง skill สามกว้างทั่ว map ปุ๊บขอใช้ skill หนึ่งอ๋อ skill หนึ่งผลักครับค่อนข้างไกล ต่อไปไม้ตาย อะไร อัญมณีอะไรสักอย่างนะนั่นไหนยิ้มทำไมเนี่ย ปึ๊บ โอเค skill มาแล้ว skill หนึ่งชึบ skill หนึ่งไกลอยู่ครับ skill สองชึบ skill สองกว้าง skill สามก็กว้างครับ skill สองจะกว้างด้านหน้า skill สามจะกว้างแบบ กว้างทั่ว map skill หนึ่งจะยิงไกล ชึบ โอเค ผมมองว่าดีตัวนี้ดีมากครับแต่ก็จะเป็นการเล่นมือนะครับแล้วก็ไม่ได้ ติดขัดอะไรนะมันก็คล่องแคล่วอยู่นะ คล่องแคล่วแรงความเสียหายแรงแล้วก็ skill ก็แรงด้วยครับ ต่อไปเป็นโนเอล โนเอล นิฮาชิโนเอลโจมตีไก่ครับมีสถานะลุกกินด้วย killer อะไรสังกัดเหรอEX 40โอเค ไร้สังกัดครับโจมตีไร้สังกัด plus นะครับแล้วก็เป็นสาย SP นะครับ929นะครับ ไม้ตายติดลุกกินมีลิงก์ลดคุณทำแรง14นะครับ passive หลบฉุกเฉินบวก1ขอบเขตแรง20ทะลุกาศสีน้ำเงินไว้เล่นข้างนอกได้แล้วก็มีทางด้านของ EX skill นั่นคือติดลุกกินบวก40นะครับ ก็โอเค แต่ลิงก์สู้นินนี่ไม่ได้นะ ฮิต ไม้ตายบวก1ครับ ติดสถานะ บวก2โอ้ทำไมโนเอลเป็นตัวดันกิวอ่ะ เพิ่งเคยเห็น ตัวแบบนี้เป็นตัวดันกิวนะเนี่ย ปกติมันจะทำมาแบบเล่นควบคุม ดันกิวได้อะไรได้นะ แต่นี้จะแบบทำดันกิวเป็นหลักนะฮะ ติดลุกขึ้น ลุกกินแรงขึ้น 40 ครับไร้สังกัดติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ มีลดค่าป้องกัน มียกเลิก super armor มีไม่ติดแข็ง 200 ครับ โอ้ ทีมปาร์ตี้เหรอ ไร้สังกัดแรงขึ้น 20 แล้วติดสถานะอีก 80 คุณสมบัติผู้สังหาร 30 คิว 50 น้ำเงิน 10 คิว 30 ฮิต 2 ลงดันกิวเป็นฮิต 3 นะครับ ทำมาเพื่อลงดันกิวครับ โนเอลค่อนข้าง เบากว่านินนี่นะเนี่ย แต่ว่ามียกเลิก super armor ครับ แต่ถ้าลงดันกิวก็แรงมากครับ ถือว่าแรงมาก แต่รู้สึกนินนี่ทำมาดีมากครับ แต่โนเอลทำมาแบบ เหมือนตัวดันกิวทั่วไปนะ ความรู้สึกผมนะ มี EX ไหม ไม่มีเหรอ เอ้า ไม่มี EX เหรอ เดี๋ยวไปลองดูก่อน มันก็ว้าวนะ แต่ถ้ามันไม่ได้ลงดันกิวฟาร์มแรงมันก็จะหายไปฮิตหนึ่งไง ไม่มี EX ครับ ปึ๊บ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  ทำไมทำโนเอลมาเหมือนกักกักเนี่ย ผมงงมากเลย ปึ๊บ skill 1รวบแล้วผลัก ปึ๊บ skill 2กว้างรอบตัว และ skill 3กว้างทั่ว map skill 1รวบแล้วผลัก โอเค ไม่ตาย
さて。よし。
ก็ไม่เท่าไหร่ผมมองว่านะ
なかなかいいのができました。
ไอตอนที่ว่า มันเป็นไอเนี่ย เป็นฮาโลวีนอะ นมตะข่ายอะ ผมว่า อันนั้นน่าอาจจะติด rate มากกว่า อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เนี่ย เรื่องของความแรงก็ใช้ได้ครับ แต่น้องจะไปแรงเมื่อลงดันกิวซะเยอะนะฮะ ก็เล่นข้างนอกมันก็เลยจะเหมือนกักไว้ระดับหนึ่ง มันก็จะฮิตมันก็จะหายไป 1% น่ะ แต่มันก็ทางดีมีทางด้านของติดสถานะด้วย แล้วก็ติดสถานะ2อันดิ 80 อันนึง 40 อันนึง ไม้ตายก็จะเบากว่านะ แล้วลิงก์ก็จะน้อยกว่านินนี่อีกต่างหาก โกรธอะไรนินนี่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่ทำลิงก์ให้มันใกล้เคียงกัน เพราะ2ตัวแรกที่มาแทบจะเหมือนกันเปียบเลยนะ 2ตัวท้ายตู้อะ ต่างกันนิดหน่อยนะ ถ้านินนี่ผมให้ 10 เต็ม 10 ใช่ไหม สำหรับโนเอลผมให้อยู่ประมาณ 9 เต็ม 10 หรือไม่ก็ 8.5 ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็น เมซี่ ทางด้านของเมซี่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้โนเอล เจอยังอะเมซี่เนี่ย เออ นี่ไงเมซี่ โจมตีใกล้ 1 เป็น boost 3 เป็น boost โอ้ boost เยอะมาก ต่อ Attack 3 อ๋อ มีแผลฉกรรจ์และลูกกิน สังหารและสังกัดเหมือนกันเหรอ เอามายืนคู่กับโนเอลแน่เลย ไร้สังหารสังการไร้สังไร้สังกัดสังหารและสังกัดพัดนะครับ ตัวนี้สาย ATK ครับ 853 ครับ ใช้ยืนข้างนะฮะ ไม้ตายก็มีติดลูกกินกับแผลฉกรรจ์นะครับ มีลิงก์ ลิงก์ถ้าโจมตีปกติแรงขึ้น 40% ครับ เมื่อเลือดเต็มนะครับ มีทางด้านของเกจเอฟเฟกต์นะครับ เกจเต็มแรงขึ้น 1 แล้วก็โจมตีปกติอีก 100 นะครับ มันก็รวมกันประมาณ 200อะแหละ skill passive หลบฉุกเฉินบวก1ครับธุรกาสีแดงแล้วก็หลบหลีกอลังคา เอ้ยหลบหลีกและสังกัด 50% ทางด้านของ EX Skill นะครับ หรือว่า EX Link เนี่ย ก็จะเป็นความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก 30 นะครับ เมื่อเลเวล 5/5 นะ Ability ขอบเขตโจมตี 20 ครับ ความเสียหายโจมตีปกติ 70 ฮิตโจมตีปกติบวก 1 เองเหรอ แต่มีเกจเอฟเฟกต์ไง ไร้สังกัดติดสถานะได้ง่ายขึ้น มียืดเวลาถ้าเสริมพลัง super armor ลดความแรง 12 กันไฟ 200 เพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลัง ทีมปาร์ตี้ skill แรง 20 นะ เป็นตัวปกติแต่มีทีมปาร์ตี้ skill แรงนะครับ มีเกจ Rampage เกจเต็มเร็วขึ้นนะครับ start gauge 70 ฮิตปกติบวก1นะครับ บวกความเสียหายปกติอีก 70 170 มีเกจเอฟเฟกต์อีก 200 300 370นะแล้วก็มีถ้าเสริมพลังอีก 420 ก็ถือว่าแรงนะสำหรับตัวตีปกติ ถือว่าแรงมาก อันนี้ถือว่าแรงมากสำหรับสายตีปกติถือว่าแรงมากครับ เกจเต็มเร็วครับ แล้วก็สตาร์ทเกจก็ 70 แล้ว มีทางด้านของ skill ครับ ใช้ยืนข้าง แล้วก็มี ability ที่ทำให้ตัวหลักของเราอ่ะได้ความเสียหายแรง skill แรง 20% ด้วยนะครับ ก็ไปซับด้วย ตัวนี้เป็นตัว super boost super ยืนข้างเลย ยืนข้างคือแบบดีจัดสำหรับเมซี่ยืนข้างอารันคา ไป เอ้ย ยืนข้างไร้สังกัด ชึบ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 โจมตีใกล้ครับชึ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 บ ชึบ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  ปึ๊บปึ๊บ นี่ โจมตีใกล้เพราะไม่มีขอบเขต มีหรือเปล่าวะแต่มันใกล้นะเนี่ยน่าจะไม่มี แล้วก็เป็นเหมือน super boost ครับเพราะว่ามี boost ทั้ง2เลยครับ แต่ boost ก็ไม่ได้แรงขึ้นหรอกมันก็แรงอยู่ประมาณ50นี่แหละแต่ว่ามัน boost ได้บ่อยไง skill 2ก่อน ผลักครับผลักค่อนข้างกว้าง skill 1ระเบิดด้านหน้าครับ skill 3ก็ผลักดันออกไปรอบตัว ไม่ตายชึบ ตีวอลเล่ชึบ แล้วก็เจออัญมณี กอดลูกบอล bye bye โอเค เป็นตัวยืนข้างที่ดีครับยืนข้างดันกิลที่ดีแล้วก็หรือไม่ก็ยืน เล่นเป็นสายตีปกติด้วย เพราะว่า น้องไม่ได้ถูกออกแบบมาดันกิลโดยตรงแต่ว่าสามารถดันกิลได้ดีครับ แล้วถ้าเราไม่ได้ดันกิลก็สามารถใช้ยืนข้างเป็นตัว super boost ได้ super sub super boost ได้นะครับ ไม่ได้แจกโล่ให้ทีมแต่ว่าแจก buff แบบสง่าเสงยนะฮะแจก buff แบบเยอะ มากนะฮะ ถือว่าโอเคสุดยอดอยู่ตัวนี้นะครับ ก็จะให้คะแนนมากกว่าโนเอลนิดนึงแล้วกัน ถ้าโนเอล 8.5 ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 9 ผมน่าจะเปิดนะแต่ไม่ใช่ ID หลักอะเพราะว่า ID หลักมัน เก็บเพชรไม่ทันละนาทีนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ